ในคลิปนี้ก็ยังอยู่กับงานตกแต่งผนังนะครับ ขนาดแผ่นที่จะติดในวันนี้ก็ 41 ครึ่ง ส่วนตำแหน่งก็จะแบ่งครึ่งระหว่างเหลี่ยมผนังกับขอบประตูนะครับ ความสูงก็1.50 เมตรจากนั้นก็ขีดเส้นนะครับ แล้วก็ใช้ลูกหมูกรีด บอกเลยว่าการที่เราปูกระเบื้องไปแบบนี้แล้วนะครับ ถ้ามีการตกแต่งเรียกได้ว่าเป็นงานช้างเลยนะครับ การที่จะสกัดนะครับต้องระมัดระวัง จากนั้นก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ มากรีดยาแนวออก ทีนี้ผมก็จะไม่ใช้เป็นสว่านกระแทกนะครับ ผมจะใช้เป็นสายยางสกัดกับค้อน กลัวจะพลาดทำให้มุมกระเบื้องแตกได้นะครับ ส่วนปูนผมก็ใช้เป็นปูนขาวนะครับ จากนั้นก็รีดปูนที่แผ่นตกแต่งแล้วก็ใส่ในช่องที่เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็ใช้เครื่องปูกระเบื้องนะครับ มาปรับให้หน้าแผ่นตกแต่งกับหน้ากระเบื้องเสมอกัน จากนั้นก็เก็บยาแนวสักหน่อยนะครับ ก็จะได้แผ่นตกแต่งที่เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ